ต้องมองข้ามความโกรธให้ผ่านไปได้ดิอย่าเอาความโกรธมาบังหน้าอยู่แล้วบอกว่ากูจะเอาแค่นี้
แต่มันเรื่องของอธิปไตยนะครับ มันเรื่องของดินแดนของเรานะครับ
มันยังไม่ใช่เรื่องอธิปไตย
มันก็เรื่องอธิปไตยนะครับเขาจะยึดปราสาทเราเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เขายังไม่ได้ยึดเป็นถาวร
อืม
แล้วเขามารบกับเราทำไมอ่ะเขาต้องการอะไรที่เขาทำเขาต้องการอะไร
คำว่าเรา ก็นี่ไงเราถึงต้องรู้ไงเราถึงจะตอบตอบโต้ได้
แล้วรัฐบาลไม่รู้หรอครับเขาต้องการอะไร
ยังไม่รู้ไม่ใช่พ่อฮุนเซนนี่
อ้าว
อ่าเพราะตอนนี้มันก็คือมันอยู่ที่
เออ
เออ
อ่ะ
ถ้าเป็นพ่อฮุนเซนอะไรก็รู้สิ
ไม่ใช่รัฐบาลจะไม่รู้อะไรเลยเหรอครับก็เห็นสนิทกันมากอ่ะ คุณต้องรู้สิว่าเขาต้องการอะไรสิ่งเขาทำเขาต้องการอะไรคุณต้องรู้
นี่ แหม นี่ชักหาเรื่องแล้วนะเนี่ย
ไม่ไม่ได้หาเรื่องครับคือถ้ารัฐบาลไม่รู้อะไรเลยอ่ะ คุณก็ไม่มีสิทธิ์บริหารประเทศต่อ
ใครบอกว่าไม่รู้เรื่องอ่ะก็ถามในสิ่งที่รู้สิ
อ้าวก็ผมผมถามพี่อ่ะพี่บอกไม่รู้
ณตอนอ่าตอนนี้
คำถามที่ไม่รู้ก็ไม่รู้แต่คำถามที่รู้ก็จะตอบให้ฟัง
อ้าว เขาทำเขาทำอย่างนี้เพื่ออะไรรัฐบาลไม่รู้หรอครับ
มันอยู่ระหว่างการให้เหตุผลไงล่ะเพื่อจะวางจุดยืนที่เหมาะสม
แล้วใช้เวลาหาผลอีกนานแค่ไหนครับ
ก็บอกว่าพรุ่งนี้ไงล่ะ
เราจะโต้ตอบเขาอีกนานแค่ไหน
ภาษา
ก็
ครับ
อังกฤษเรียกว่า tomorrow
คือพรุ่งนี้
อ่า
พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะมีแต่
โอเคแ
tomorrow
ตอนตอน
ล้วพี่ไม่พี่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ทำไงหรือเราวันนี้เราไม่ควรพูดตอนนี้เพราะเดี๋ยวจะเป็นแบบว่าจะเป็นความลับจะรั่วไหล
tomorrow อ่า บางอย่างเนี่ยเราก็ไม่ควรใช้ทางเลือกของเรา
ครับ
เข้ามาอยู่ในสิ่งที่ศัตรูเขาจะหยิบไปได้ยกเว้นน็อตจะไปบอกเขา
โอเค เข้าใจ ผมคงไม่บอกผมไม่มีเบอร์เขาพี่
เพราะนั้นเนี่ย ไม่เป็นไรหาให้ก็ได้
ครับ
แต่พูด